ผมเห็นปกโคตรน่าสนใจอ่ะปกเข้ามา <laughs> เฮ้ย คุโคโรนาอาในอาตมาชิมินีในอาทิอาตมาชิมินีในอาในอาตมาซ้ายทุดาซาสวัสดีครับอยู่กับผม Soyhong ชอบกินโซจูจ้ะวันนี้กลับมาอยู่เกมเว็บอีกแล้วเกมอะไรไม่รู้ที่รู้ทุกคนชอบแน่ เฮ้ยอุ้ยมีหลายด่านด้วยเหรอผมไม่ได้เช็คเลยเนี่ย ด่านทำอะไรวะ คุณเป็นคนขับรถที่จะมาถึงโอ้โหเท่าเร็วมาก เร็วเหลือเกินเบรกพังอีก <laughs> โอ้ล้มเลยอ่ะ อุ้ยหน้าจอตอนนี้คุณอยู่ในป่ามืดแล้วก็คุณต้องซ่อมรถของคุณโอเค คุณจะปรับได้ไหมอ่ะ โอ้โหปรับได้ไหมโอเคแป๊บนึงมันปรับได้นะ เกมหลุดเกมหลุด โอ้โห sanity อยู่ไหนครับผมโอ้โหโคตรลื่นเลยเมาส์ ปรับที่เมาส์เอาก็ได้ เขายังชั่วหน่อยปรับความลื่นเมาส์เอา วิ่งโคตรไว มันบอกให้ตรงไปข้างหน้าเลยอย่างแรกไป ได้อย่างมาแล้วครับ เอ้ยอะไรเนี่ยปุ๊บโอเค ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยมีปืนด้วยอุ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> อุ้ย โอ้โหสมจริงสุดๆมาดิผีไหนก็ไม่กลัว เก็บอะไรอะ เก็บอะไรเอาเก็บซากรถเก็บซากรถมา อุ้ยโอ้โหตัวเบลอเลย ตัวเบลอเลยพี่ปุ้งปุ้ง ตายซะไอ้โง่ โอ้โหมี RPG อย่างงี้ก็ไม่หวั่นเข้ามาไอ้น้องพี่จะยิงให้เละเลย monster จะ respawn ในอีก5 4 3 2 1ปุ๊ด เดี๋ยวถ้ามัน respawn อะทำไมอะ ไปโอ้โห นี่ใช้พลังอะไรเนี่ยทำไมมัน <laughs> ไอ้นี่เร็วจัง โอ้ ผ่านแล้วผ่านแล้วเหรอ ตอนนี้คุณมากลับมาที่บ้านแล้ว <laughs> ไม่มี sound อะไรเลยในเกมเนี้ยรู้เปล่านี่ผมไม่ได้ตัดให้มันไม่มีเสียงไม่ได้ปิดอะไรนะมีแค่เสียงแค่ไอเสียงเกมเนี่ย มีแค่เสียงเอฟเฟกต์แบบยิงป้ามตามตาม อุ้ยโอ้โหมันใช้ไม่ได้แล้วมันต้องดู YouTube อ่ะดูซะหน่อยดูซะหน่อย ดูโฆษณา โอ้โห โฆษณาอะไรวะเนี่ยแกนแบงคอก พระรามเก้าน่าอยู่จริงๆแต่ก็เป็นได้แค่ฝันเพราะว่าเราไม่มีตังค์มาดิ ผีเผลอไม่มีจริงหรอกเว้ย อุ้ยมีไฟฉายอุ้ยเข้าบ้านเหรอเข้าบ้านเราใช้ปืนอย่างเงี้ยบ้านระเบิดพอดีผมว่า นี่อะไรอ่ะอุ้ยไม่มีอะไรเลยบ้านระเบิดแล้วผมว่าไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวอยู่เลยถือบาซูก้ายิงเข้าบ้านเนี่ย มาดิมาดิ เอ้ยยามืดเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นมาดิผีเผลอไม่มีจริงหรอกเว้ย คนนี้หมอหยองหมอหยองหมอหยองคนนี้อุ้ยทำไมตัวแค่นั้นน่ะมาสิปุ้ม เฮ้ยไม่ตายด้วยอ๋อนี่ว่าไม่ตายมาสิวะ เหมือนเก่งอะครับ มาสิ ปืนในมือพี่มันซ่อนไปหมดแล้วพี่ต้องการปะทะเว้ย มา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 เฮ้ยจบแล้วจบแล้วเหรอ แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยมันชี้อะไรเนี่ย งง เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องอ๋อออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกไปไปไปโอ้ประตูโคตรหนาเลย <laughs> โอ้ผ่านเลยครับไวจริงๆ ไป next chapter เจอบอสจะขนาดไหนก็เชียวว่าผมนึกว่าจะเป็นแบบแนวแบบเฮ้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอะไรอย่างงี้แบบ stealth เฮ้ย ต้องถึงรถใน5 61 นาทีโอ้ยอะไรวะเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วไปก็ไปโดดสูงมากเกมนี้ เฮ้ยอาจจะกด stop ทำไมล่ะ มันไม่มีอะไรให้เลยอะ เขาเรียกว่าไม่มีอาวุธอะขอโทษเมื่อกี้กลืนน้ำลายครับมันเงียบไปพักหนึ่งผมนี่ยิ่งกว่านักยิมนาสติกไม่ได้นักยิมนาสติกนักกีฬาบอกเลยนี่วิ่งข้ามรั้วไม่คณามือผมสักอันน่ะ นี่ปีหน้าสักปีหนึ่งผมต้องไปโอลิมปิกละตัวแทนประเทศไทยครับ Soyhong ไม่มีอะไรหยุดผมได้อ่ะ ขวาที่หนึ่งแบบคนอื่น ยังวิ่งออกมาลู่ได้แค่ไม่กี่วิอ่ะเออแต่ผมถึงเส้นชัยแล้ว ไปต่อ Find the way out หาทางออกจากที่นี่ แล้วก็ระวังปีศาจด้วยเฮ้ยเรามีบาซูก้าแล้วไปกลัวสิวะโอ้ยเขาวงกตใครออกแบบวะทำไมมันมีที่อย่างนี้อยู่ในเมืองวะใช่เมืองปะเนี่ย ไม่ใช่ ไอ้ผีโง่มันจะทำอะไรผมได้ในเมื่อผมมีขีปนาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของมวลมนุษยชาติอยู่ในมือผมเนี่ย มาสิวะไอ้ผีโง่ <laughs> ผมจ่อให้ทั้งหมู่บ้านเลยแล้วบอสมันจะแค่ไหนวะบอสคงกระจอกกระจอกแหละผมว่านะไม่มีอะไรแน่เลยบอส สุดท้ายก็แพ้หัวปลีเฮ้ยตกใจเฮ้ยแน่อย่าอย่าเป็นแค่บอสทำไมมันมีแต่รูปแมววะคนสร้างเขาชอบแมว อาจจะเป็นทาสแมวก็ได้ ไหนทางออกจ๊ะเฮ้ยผมวิ่งกลับมาทางเดิมไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้ยใกล้เหลือเกินนะ อย่าอย่า <laughs> ดูดิมันมีรูปแมวเต็มไปหมดเลย หรือว่าเขาใบ้ว่าแบบเฮ้ย ว่ามีรูปแมวตรงนี้คือทางออกเนาะอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ไม่แน่หรอก ไอ้นี่ก็เยอะเหลือเกิน ถ้าเราโดนนี่ one shot one kill ป่ะวะ ผมเห็นปกโคตรน่าสนใจอ่ะปกเข้ามา <laughs> เฮ้ย ไม่น่าเลย เอาใหม่เลย โอ้ย one shot one kill นี่หว่าโอ้ แมวมันนี่เหรอ จุด save เหรอ เอ้ย ยิงไม่โดน ตาเข ขอโทษ เพราะว่าแมวมันคือจุด save เว้ย โอ้ย ผีโง่ นึกว่าจะเก่งที่ไหนได้ เก่งแค่หัวมุม เก่งแค่หัวมุม อย่านะจ๊ะ ครั้งที่แล้วเราโดนหลอกตรงนี้ใช่ไหมไอ้ผีหน้าโง่ผมไปสิ นี่ ไม่ได้แอมหลอกรอบเนี้ย เขาเรียกว่าไม่มีผิดพลาดครั้งที่สอง ครั้งที่สามอย่าให้มีครั้งที่สี่ด้วย นี่เอ้ย อย่า เข้ามา พี่คนนี้จะเป็นหมอผีป่าผีเอง ดัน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 ปุ้ม อะไรนะ พระเอกใช้พลังของยาสปีดนี่ ผมพระเอกใช้พลังของหัวปลี เฮ้ยเจอบอสแล้วปะเนี่ย เจอบอสแล้วปะเอ้ยแน่เลย ว่าเจอบอสแล้วแน่เลย ใช่ไหม โอ้โห เอ้ย นี่ไง ผีมา อ๋อไม่ต้องกันบ้านเหรอ ต้องกันบ้านเว้ย ใช่ไหม เฮ้ย อ๋อ กันบ้านจริงด้วย กันบ้านจริงด้วย โอ้โอ้ย Tower Defense เฉย อุ้ม Tower Defense เฉย มา ผมจะไม่ไขว้เขวละ ผมจะยิงอย่างเดียว มา ผีโง่มาดิ แล้วมันมีอูฐในที่อย่างนี้ได้ไงวะ นี่มันทะเลทรายเหรอ ไม่ใช่ มีอูฐมาเฉยเลยดูอยู่ตรงนั้นอะจะบ้า จะเลือ จะบอกนี่บอสเหรอ มันกันง่อยๆอย่างเงี้ย โอ้ โคตรลุ้นระทึกเลยครับ ผม รู้สึกมันมาก มันจริงๆ ผมว่าผมต้องไปซื้อ Siren Head แบบเวอร์ชั่นแบบ ใน Steam มาเล่นอ่ะ ผมเคยเห็นคนเล่นอยู่โคตรน่าเล่นเลยนะ ภาพสวยด้วย ต้องไปหาเล่นแล้วล่ะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ไง เดี๋ยวต้องไปดูราคาก่อน ถ้าแพงก็ รอไปปีหน้า เกมไหนคนขอที่ผมไม่เล่นเนี้ยไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่มีตังค์จ้ะ เผื่อแบบคนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ไง ไม่รู้เรื่อง ผมบอกไปเลย ไม่มีตังค์ครับช่องนี้ ไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรนะ อยากเล่น แต่ว่าไม่มีตังค์ นี่แหละคือข้อจำกัดของช่องเราไงล่ะ อย่างน้อย แต่ถ้าอยากให้ผมเล่นเร็วๆก็ ช่วยกันกด sub ครับ ช่วยกันกด sub เอ้ยพออย่า โดนเขาฟ้อง โดนเขาตบด้วย นะเสร็จ เจอบอสแล้วดิ ใช่ไหม โอ้คุณกำลังกลับเข้าสู่สนามรบ มาดิ Battlefield เหรอ นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้ว คุณจะต้อง ต่อสู้เพื่อชนะ และเพื่อให้เรื่องราวเป็นที่เล่าขานในว่าผี เฮ้ย ถ่ายรูปผี อ๋อ โอ้โห ผีสุดสมจริง ผีโง่ ปัง ปัง อุ้ย stun โห อย่างนี้ชิวชิวนี่ สแปมเลย no recoil มาดิ เฮ้ยถือว่ามันอาจจะมีทางอันนี้ก็ได้นะเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบทางตันไงกำแพงล่องหน อุ้ยแต่มันถึกมากเลย เก็บไว้ดิผมไม่แน่ใจว่าไอ้ skill ของไอ้เนี่ยมันมีได้กี่ครั้งไง ไอ้ skill ถ่ายรูปอะ ฟิล์มอ่ะเอ้ย mem อาจจะเต็มก็ได้ถ่ายบ่อยๆเอ้ย มันไม่มีตาไม่เหรอวะ แล้วมันเห็นได้ไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่บอกนึกว่ามีกำแพงล่องหนไม่ใช่นี่หว่า ไอ้นี่นี่ นี่ อย่ามาดูถูกมนุษย์เว้ย อ้าว อ้าวผมตายได้ไงวะ อ้าวผมตายได้ไงอย่าบอกผมวิ่งออก แน่เลย ไอ้โฆษณาข้างๆนี้ก็เกะกะจริงๆหรือว่ามันมีผีข้างๆอ๋อมันมีผีข้างๆด้วยนี่หว่า ผมก็ว่าทำไมมันง่ายจังอ๋อมีผีข้างล่างด้วยโอเคครับข้างหน้าผมจะระวัง ปังมันมีตัวเล็กด้วยเว้ยก็ว่าอยู่ทำไมมันให้ไอ้นี่มา เฮ้ยแต่มันไม่โดนเลยประเด็นคือไม่โดนเลยยิงไม่โดนตาเขปัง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  อุ้ย <laughs> อุ้ยมันต้องมองรอบทิศอะแชทผมลบดูเกินขอโทษนี่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยยื้อหน่อยยื้อหน่อยอย่าเพิ่งขยับเอาตัวเล็กออกมาให้หมด ผมอยากรู้ว่าผีมันเกิดตรงไหนอ๋อผีก็เกิดที่ตีนจริงด้วยยิงมาเลย เฮ้ยมันติดขาเว้ย โอ้เป็นลูกอะ ลูกเหรอนี่ต้องค่อยๆยิงค่อยๆยิงใจเย็นครับจะเฮ้ย เฮ้ย สตาร์ทมาดิลูก อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าปอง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 จุกลุยจุกกระดือยจุกกระดือย ยิงข้างล่างโอ้ยตกใจ <laughs> เมาส์มันเร็วอ่ะผมมองไม่ทัน ปุ้งปุ้งปุ้งทำไมไม่เรียกเครื่องบินเจ็ตมาวะผมว่าถ้าเรียกเครื่องบินเจ็ตอาจจะเฟี้ยวกว่านี้ก็ได้นะไอ้ผีน้อยน่ารักอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยตัวเล็กมันไปไหนหมดวะผมไม่เห็นเลย มันก็ยิงเสร็จโจรดิ มีตัวเล็กอย่างนี้ก็เสร็จโจร ปัง ผมขอชัยชนะนะครับครั้งนี้ ไว้มาแก้มือครั้งหน้าแล้วกันกลับมาขึ้นมาจากนรกล่ะผมรอเสมอเป็นคู่มือให้แน่นอน ชนะดิ ปราบผีเรียบร้อย อุ๊ยจบแล้ว โอเคครับดูเหมือนเราจะสำเร็จเกมแล้ว จบเลยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วถ้าใครอยากให้ผมเล่นเวอร์ชัน original ไม่เรียก original เวอร์ชันที่สวยกว่านี้ใน Steam แล้วก็ลองขอเข้ามาครับแล้วก็กด sub ให้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวแล้วครับ Soyhong สวัสดีครับ